สวัสดีครับผม Suphaphit Yothee Big สถานที่นี้เป็นสถานที่ผมจะทำรีสอร์ทนะ ตอนนี้ได้ประมาณห้าหกหลัง นับตั้งแต่ทางด้าน ใต้ลงมาด้านเหนือ ทางด้านตะวันตะวันตกก็มีทางรถยนต์ วิ่งผ่าน ไปศรีสะเกษ ขุนหาญนั่นนี้ แถบนี้รีสอร์ทจะเรียงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลังน่าจะได้ นะ นี่ก็เป็นป่ายูคา ลิปตัส นี่สถานที่นี้นะ ก็ กว้างใหญ่เหมาะมากครับที่ทำรีสอร์ท น่าจะได้ทำเราไม่ต้องทำหลังใหญ่ ทำหลัง ขนาดวางไร่ส้มฮะอย่างที่เราเคยไปไปพัก ที่วางไร่ส้ม ที่มันเหมาะมาก ส่วนที่ข้างๆอาจจะอัดเป็นสองแถวก็ได้ รีสอร์ทแถวละเจ็ดหลัง สถานที่สวยงามและเหมาะมาก ขณะที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็ เป็นวันพุธที่ สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่แถบป่ายูคาตอนนี้แหละ ทางตามยาวยาวจากโน้นมาเนี่ย น่าจะได้ รีสอร์ทประมาณเจ็ดแปดหลัง และเรียงสองแถวอีกเจ็ดแปดหลังครับ ขนาบเลย ตรงนี้ นะที่เหมาะมาก ผมจะตั้งชื่อว่า เป็นรีสอร์ท Billionaire Club ตั้งเป็น Billionaire Club รีสอร์ท นะ ก็ที่ก็เหมาะเนี่ยโอ้ยสุดยอดบรรยากาศสวยงามมาก ทางด้านตะวันออกก็เป็นหมู่บ้านปราสาทเยอครับ จากปากทางใหญ่ก็ ประมาณ สองกิโล จากถนนใหญ่ จากถนนใหญ่รถวิ่ง รถวิ่งเข้าศรีสะเกษครับไม่ไกลเท่าไหร่จากนี้ประมาณ ก็ไม่ถึงห้าร้อยเมตรจากถนนใหญ่จากนี้ สองร้อยเมตร น่าจะร้อยเมตรได้มาถึงรีสอร์ทที่ผมกำลังจะทำอยู่นี้ นะ ถือว่าเป็นสถานที่เหมาะมาก นะ ผมยังอดใจไม่ได้อดทนไม่ได้ถึงบันทึกภาพให้ให้ดูนี่ สุดยอด ทางตะวันออกแถวหนึ่งเจ็ดแปดหลัง ก็ทางด้านตะวันตกอีก เจ็ดแปดหลังเรียง เรียงเป็นตับ สุดยอดเลยครับ นี่คือ ได้วางโครงการไว้นะในอนาคตอันใกล้ ไม่รู้แต่สิ้นปีหกสี่นะต้นปีหกสี่น่าจะเริ่มเห็นเห็นน้ำเห็นเนื้อมีโครงการขึ้นนะ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ